그대 그리움에 또 하루가 그대 보고 싶어 눈 감아요. 자꾸만 내 곁을 멀어지는 그대 모습 안 돼요, 안 돼요, 안 돼. 우리 사랑하면 안 되겠죠. 정말 사랑은 이기적이죠.
ยินดีต้อนรับสู่ Novel Everything ช่องนิยายเสียงภาคไทย แนวโรแมนติกย้อนยุคเกาหลี ติดตามเรื่องราวความรักวุ่นวายในราชสำนัก ผ่านเสียงภาคคุณภาพ ทุกเรื่องนำเสนอด้วยความตั้งใจ เพื่อให้คุณได้สัมผัสอารมณ์อย่างใกล้ชิด กดติดตามและเปิดรับความรักผ่านเสียงไปด้วยกันนะคะ เสียงลมหนาวพัดแทรกผ่านประตูไม้สูงของวังหลวง คำเล่าขานโบราณกึกก้องอยู่ในความทรงจำของทุกผู้คนว่า เมื่อดวงจันทร์เปลี่ยนสีเป็นเลือด ราชวงศ์ต้องบูชายัญหญิงพรหมจรรย์ เพื่อปกป้องอาณาจักรจากความพินาศ ใต้เงาหิมะโปรยโปร่ง เจ้าหญิงและขุนนางรุ่นแล้วรุ่นเล่า ต่างสวดภาวนาต่อดวงจันทร์แดงนั้นอย่างเงียบงัน ไม่มีใครตั้งคำถามว่าเหตุใดต้องสังเวยเลือดบริสุทธิ์ เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่า ทุกครั้งที่พิธีไม่สำเร็จ ภัยพิบัติย่อมมาเยือน ณริมป่าไผ่ทางตะวันตก เด็กชายตัวน้อยในชุดสีคราม หลงทางจากขบวนราชวงศ์ เขาเจ็บสาหัสจากการโจมตีของโจรป่า จนหมดสติท่ามกลางหิมะขาวนั่นเอง เสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังใกล้เข้ามา เด็กหญิงคนหนึ่งในชุดผ้าไหว้สีซีด วิ่งเข้ามาประคองเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที เจ้า เจ้าเจ็บหรือไม่ เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย เด็กชายไม่อาจตอบ ริมฝีปากซีดเพียงกระซิบชื่อของตนเบาๆ ก่อนหมดสติ
ข้าชื่อมุยยอง
เด็กหญิงลากร่างเขาไปซ่อนในกระท่อมเล็กๆ จุดไฟผิงให้ ความอบอุ่นเล็กน้อยในคืนนั้น ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของเขาไปตลอดชีวิต แม้จะไม่เคยรู้ชื่อของเธอ
กาลเวลาผ่านไป 10 ปี อาณาจักรเข้าสู่ปีแห่งคราดเลือดอีกครั้ง ราชสำนักส่งคำสั่งไปยังทุกหมู่บ้าน ให้ค้นหาหญิงพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์ที่สุด เพื่อทำพิธีสังเวยรักษาบัลลังก์ ท้องฟ้าครึ้มด้วยเมฆสีแดงฉาน เมื่อซาริน สาวชาวบ้านวัย 18 ปี เดินออกจากบ้านไม้เล็กๆ สู่ลานคัดเลือก เธอสวมฮันบกผ้าฝ้ายสีฟ้าจาง ดวงตาใสสวยซื่อไม่แต่งแต้ม แต่ภายในกลับซ่อนความเข้มแข็งที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็น เสียงกลองพิธีดังสามครั้ง ผู้ทำนายชูหยกสีแดงขึ้นสู่ฟ้า แสงเรืองรองสาดออกมาจากร่างซารินทันที
นางคือผู้ถูกเลือก
เสียงผู้คนรอบลานดังระงม ทั้งสวดอวยพร ทั้งร้องไห้ป่นเศร้า เพราะทุกคนรู้ว่า หญิงสาวที่ถูกเลือกไม่เคยมีใครกลับมา วันเดียวกันนั้น ภายในพระราชวัง องค์รัชทายาทมูยอง ยืนมองข่าวการคัดเลือกด้วยสายตาเย็นชา เขาเป็นนักรบผู้เด็ดเดี่ยว เติบโตขึ้นในสนามรบและการเมืองโหดเหี้ยม แต่เมื่อเห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้ถูกเลือกในกระดาษประกาศ ใจเขากลับสะดุดอย่างประหลาด ภาพในความทรงจำครั้งยังเด็กฉายวาบ เด็กหญิงกลางป่าไผ่ ผู้จุดไฟเล็กๆ ให้ความอบอุ่นในคืนที่เขาเกือบตาย
เสียงกลองแห่งราชสำนักดังขึ้นเมื่อขบวนหญิงผู้ถูกเลือกเดินเข้าสู่พระราชวัง หิมะขาวโรยปรายราวเกล็ดดอกไม้ ซารินก้าวข้ามประตูไม้แกะสลักสูงชะลูด ใบหน้าขาวซีดเงยขึ้นมองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี เธอไม่เคยก้าวเข้ามาในโลกโอ่อ่าหรูหรานี้มาก่อน ดวงตาหลายคู่จับจ้องบนตัวนาง ทั้งความเวทนาและความริษยาปะปนกันในสายตาของเหล่าสนมและข้าหลวง แต่ซารินเพียงยกมือกุมอก ก้าวอย่างสงบ แม้ทุกย่างก้าวจะพาเธอใกล้ความตายเข้าไปอีก ภายในพระท้องโรง องค์รัชทายาทมูยองประทับบนบัลลังก์รอง แววตาคมเข้มเย็นชาเพื่อปิดบังความสั่นไหวในใจ เขาเห็นเธอ ไม่ผิดแน่ ใบหน้าที่เคยโน้มลงมาใกล้กองไฟในคืนเด็กครั้งนั้น ริมฝีปากสั่นพร่าขณะพูดกับเขาว่า เจ้า เจ้าเจ็บหรือไม่ ความทรงจำพลันถาโถมราวกับคลื่นหิมะโหมกระหน่ำในอก เขาอยากเอ่ยชื่อเธอ อยากลุกขึ้นก้าวไปหา แต่เพียงสบตาเดียวก็รู้ว่า เธอไม่จำเขาแล้ว
ผู้นำสังเวยจงคารวะต่อรัชทายาท
เสียงขุนนางประกาศ ซารินคุกเข่าลง ชุดผ้าฝ้ายซีดของนางตัดกับพรมแดงเข้มราวเลือด ดวงตานิ่งสงบของเธอยกขึ้นสบเขาเพียงเสี้ยววินาที เสี้ยววินาทีที่ทำให้หัวใจของมูยองสั่นไหว เจ็บแปลบ คืนนั้น มูยองยืนอยู่เดียวดายหน้าระเบียงตำหนักลมพัดแรง แสงจันทร์ครึ่งเสี้ยวซ่อนอยู่หลังหมอกเลือด
เจ้ายังจำข้าไม่ได้เลยซาริน
เสียงเขาแผ่วราวลมหนาว
ซารินถูกพาไปกักตัวในตำหนักกลางสวนต้องห้าม สถานที่ที่ผู้ถูกเลือกทุกคนใช้รอวันบูชายัญ ตำหนักนั้นเงียบงัน มีเพียงเสียงสายลมพัดใบไม้ร่วง และเสียงระฆังวัดไกลๆ คืนหนึ่ง มูยงแอบเดินทางมาหานาง เขาสวมชุดทหารธรรมดาเพื่อไม่ให้ผู้ใดจำได้ แสงคมซ่อมสว่างอ่อนสะท้อนบนใบหน้าคมที่ซ่อนความเจ็บปวด ซารินตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นชายแปลกหน้าก้าวเข้ามา แต่สายตาของเขาไม่ใช่สายตาที่นางเคยพบจากขุนนางหรือทหารผู้ใด มันเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้นางหัวใจสั่น มูยวงกำมือแน่น
ข้า มูยง ซาริน เจ้าจำข้าได้หรือไม่ คนที่เจ้าเคยช่วยไว้เมื่อตอนเป็นเด็ก
องค์รัชทายาท ซารินก้มศีรษะอย่างงุนงง
อย่าเรียกข้าเช่นนั้น ที่นี่ไม่มีราชสำนัก ไม่มีพิธีกรรม มีเพียงเจ้าและข้า
น้ำเสียงเขาอ่อนลง ราวกับกำลังพูดกับเด็กหญิงในความทรงจำ ซารินเงียบไปนาน ก่อนยกดวงตาขึ้นสบเขา เหตุใดพระองค์จึงมาที่นี่ หม่อมฉันกำลังจะตายแล้วเพคะ มูยวงกำมือแน่น
เพราะข้าไม่อยากให้เจ้าตาย
สายลมเย็นพัดเข้ามาผ่านหน้าต่าง เส้นผมยาวของซารินพลิ้วตามแรงลม ความเงียบครอบงำทั้งคู่ แต่ในความเงียบนั้น หัวใจของพวกเขากลับเริ่มเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน
ยามราตรีล่วงลับ เสียงสวดจากวิหารกลางวัง ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เตือนทุกผู้คนถึงพิธีบูชายัญที่ใกล้เข้ามา มูยงยืนอยู่หน้าแท่นบูชาอันสูงสง่า สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาเพิ่งได้ยินจากเสนาบดีสูงสุดว่า หากยกเลิกพิธี อาณาจักรจะถูกสาปพินาศ และเขาจะถูกปลดจากรัชทายาท เลือดของซาริน คือกุญแจที่ผนึกพลังมืดใต้จันทราเลือด ภาพใบหน้าของเธอผุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวใจเขา ใบหน้าที่เงยขึ้นมองแสงไฟอย่างหวังดีในวัยเด็ก ใบหน้าที่มองเขาด้วยดวงตาสงบ แม้รู้ชะตาตนเองในตอนนี้ เขากำพัดกระดาษเก่าบนอกแน่น
จะให้ข้าเลือกบัลลังก์แล้วปล่อยนางตายอย่างนั้นหรือ
คืนนั้น เขาแอบไปหาซารินอีกครั้งในตำหนักกักตัว ความเงียบของรัตติกาลมีเพียงเสียงหิมะร่วงกระทบหน้าต่าง ซารินนั่งพับกระดาษเป็นรูปนกกระเรียนเล็กๆ มือสั่นเล็กน้อยเพราะอากาศหนาว
เจ้ายังทำสิ่งนี้อยู่
ซารินเอ่ยเสียงแผ่ว ซารินเงยหน้าขึ้น ยิ้มจางๆ ข้าคิดว่าถ้าพับครบ1,000ตัว คำอธิษฐานจะเป็นจริง
เจ้าอธิษฐานสิ่งใด
ซารินเงียบไปนาน ก่อนตอบเสียงเบา ให้โลกนี้หยุดสักคืน ให้ข้ามีเวลาอีกเพียงหนึ่งคืน ที่จะอยู่ตรงนี้ หัวใจมูยองสั่นสะท้าน เขาอยากจะบอกว่าโลกจะหยุดได้เพียงแค่เขาอุ้มนางไว้ แต่เขาไม่กล้า เพราะรู้ดีว่าความจริงโหดร้าย เกินกว่าคำหวานจะเยียวยา
คืนจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระราชวังถูกปกคลุมด้วยหมอกขาวราวม่านวิญญาณ หมูยองพาซารินออกมาสู่สวนต้องห้าม ทั้งคู่ยืนท่ามกลางต้นซากุระเหี่ยวเฉาที่กำลังร่วงโรย ใบไม้ปลิดปลิวเคล้าแสงโคมส้มสลัว เขายื่นมือออกไป ซารินส่ายหน้าเบาๆ หากพิธีล้มเหลว ผู้คนจะตายเป็นหมื่น พระองค์มิอาจทำเช่นนั้นได้ องค์ชายของประชา มูยองกำมือแน่น น้ำเสียงสั่น เพราะรู้ว่านี่อาจเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย คืนจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั้น ทั้งคู่สาบานต่อกันว่า หากไม่มีปาฏิหาริย์จะรักกันแม้ในความตาย
รุ่งอรุณก่อนวันพิธีบูชายัญ ท้องฟ้าเหนือพระราชวังเต็มไปด้วยเงามืดสีแดงคล้ำ ดวงจันทร์กลางวันปรากฏเลือนราง ราวโลหิตที่ยังไม่แห้ง ลางร้ายที่ผู้คนทั้งเมืองหวาดหวั่น กลองศักดิ์สิทธิ์เริ่มดังขึ้นช้าๆ ก้องไปทั่วราชสำนัก ประกาศนับถอยหลังสู่ยามสังเวยเลือด ทหารนับร้อยเข้าเฝ้าหน้าตำหนักต้องห้าม ขับซารินออกจากห้องกักตัวอย่างเงียบงัน ร่างบางในชุดขาวบริสุทธิ์ถูกคลุมด้วยผ้าคลุมศีรษะสีแดงเข้ม สีแห่งการบูชายัญ ใต้ผ้าคลุมนั้น ดวงตาซารินปิดสนิท เธอกำมือไว้แน่นรอบนกกระเรียนกระดาษตัวเล็กที่พับเสร็จเมื่อคืน น้ำตาเงียบๆ ไหลซึมตามซอกแก้ม แต่น้ำเสียงเธอกลับสงบ ขอเพียงเขาปลอดภัย แม้ข้าจะหายไป บนกำแพงสูง มูยองยืนสวมชุดนักรบเต็มยศ แต่หัวใจแทบขาดรอนๆ เมื่อเห็นขบวนของนางถูกพาไปยังวิหารพิธีกลางวัง
อีกเพียงชั่วลมหายใจ ข้าจะเสียเจ้าไปตลอดกาลหรือ
เขาคิด ขณะที่มือกำด้ามดาบแน่นจนสั่น
เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องเหนือวิหารจันทรา ดวงจันทร์เต็มดวงเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน จนทั่วทั้งท้องฟ้าเหมือนทะเลเพลิง แรงสั่นสะเทือนจากใต้พื้นทำให้หินแตกเป็นรอยร้าว ลมหิมะพัดกระหน่ำเข้ามาทางหน้าต่างสูง มูยองยืนปกป้องซารินกลางแท่นหิน เลือดจากบาดแผลทั่วร่าง หยดลงบนพื้นหิน ผสมกับแสงจันทร์สีเลือด กลายเป็นลวดลายประหลาด ราวสัญลักษณ์โบราณที่ส่องสว่างขึ้น เสียงโบราณดังขึ้นในอากาศ คำสาปของบรรพกษัตริย์ เลือดแห่งความรัก จะชำระคำสาปแห่งความเกลียดชัง ซารินลืมตาขึ้นมองมูยอง ดวงตาเธอเอ่อคลอ แต่นุ่มลึก องค์ชาย หากต้องเลือก ข้าขอให้พระองค์รอด แม้ต้องแลกด้วยชีวิตข้า มูยองส่ายหน้า น้ำเสียงสั่นพร่า
ไม่ ซาริน ข้ารอดโดยไม่มีเจ้าไม่ได้
เสียงกลองสังเวยดังครั้งสุดท้าย ขุนนางและนักบวชต่างตะโกนให้ทำพิธีต่อ แต่ทันใดนั้น ซารินกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นางกระชากดาบพิธีขึ้นและปักลงกลางอกตัวเอง เลือดสีแดงสดพุ่งกระจายราวกลีบดอกต้องลม เสียงสวดหยุดลงพร้อมกันในความตกตะลึง แสงจันทร์สาดลงบนร่างเธอ แสงนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวนวล ค่อยๆ กลืนกินสีเลือดบนท้องฟ้า คราดค่อยๆ สลายไป
มูยองกรีดร้องชื่อเธอ กอดร่างเล็กที่กำลังเย็นเฉียบไว้แนบอก
ซาริน อย่าหลับ ข้ายังไม่ได้บอกเจ้าเลยว่าข้ารักเจ้า
ริมฝีปากเธอขยับเพียงคำเดียวก่อนหลับตา ข้ารู้
รุ่งสางวันต่อมา ท้องฟ้าเหนือวังกลับคืนสู่ความสงบ ดอกซากุระต้องห้าม บานพร้อมกันท่ามกลางหิมะที่หยุดตก ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ร่างซารินถูกฝังในสวนต้องห้าม ตรงต้นซากุระต้นเดียวกันที่เธอเคยพับนกกระเรียน มูยองยืนอยู่หน้าหลุมฝังศพ สวมชุดขาวไว้ทุกข์ ดวงตาไร้น้ำตาเพราะมันได้ไหลจนหมดแล้วเมื่อคืน ในมือเขามีนกกระเรียนตัวเล็กพันตัว ผลลัพธ์จากคืนที่เธออธิษฐานเงียบๆ เขาโยนนกกระเรียนขึ้นสู่ท้องฟ้า ลมพัดพาร่างกระดาษนับร้อยโบยบินขึ้นไป จนราวกับฝูงนกจริงๆ กำลังส่งวิญญาณเธอไปสู่จันทร์ และทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบในสายลม ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า แม้ในความทรงจำ มูยองยิ้มทั้งน้ำตา เงยหน้ามองจันทร์ขาวที่กลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง แม้เขาจะเสียเธอไป แต่ความรักครั้งนี้จะฝังรากลึกในประวัติศาสตร์ เป็นตำนานของวังเลือดจันทร์ ที่สืบต่อให้ผู้คนร่ำไห้ทุกครั้ง ที่จันทร์เต็มดวงเวียนมาถึง